สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านฉางหลางนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคลองบ้านฉางหลาง ส่วนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวิธีการโซ่กุ้ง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 คืออะไร ปกติเราหากุ้งนะ มันเป็นกุ้ง กุ้งนี่คือกุ้งเคย กุ้งเคยที่ว่าเราจะเห็นทั่วไปก็คือเขาจะไปรุนกันแถวชายหาดอันนั้นเขาเรียกว่ารุนกุ้ง รุนกุ้ง
รุนกุ้ง
แต่อันนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาในป่าชายเลนมาในคลองนะฮะมาโซ่กุ้งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาทำกันยังไง ไปกันครับ ส่วนนี้นะครับคืออุปกรณ์ในการโซ่กุ้งนะฮะก็มันจะเป็นซีหลิงกับไม้ไผ่นะครับ เอามาเย็บต่อกันให้เป็นปากทางเข้า ก็ตรงนั้นจะเป็นสุดปลายนะครับ สุดเข้ามาครับมันเข้าทางนี้ แล้วก็มันออกมาตรงนี้เขาจะผูกไว้นะฮะตรงนี้เขาจะผูกไว้แล้วเขาก็จะเทออกตอนที่มันเต็มส่วนโน้นนะครับ <laughs> ลูกพี่เรามาถึงแล้วนะครับ คนที่จะพาเรามาวางกุ้งวันนี้นะฮะนี่คือทางที่เราจะไปนะครับ บอกเลยว่าลื่นครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ คือมันเป็นการทำให้ว่าเป็นปากกว้างก่อนแล้วก็ไล่เป็นแคบตรงสุดนะครับ เพื่อจะเอาไอ้ตรงไอ้ตัวซี่หริงนะครับ ที่เขาใช้ดักนะครับ มาวางให้มันอ่ะไหลผ่านมาทางซี่หริงหรือตาข่ายอันนั้นนะฮะลอยมาจากฝั่งโน้นนะฮะไอ้ตัวกุ้งเคยเนี่ยคือการดักกุ้งเคย หรือภาษาใต้เรียกว่าโซกุ้ง กุ้งเคยคือวัตถุดิบหลักนะครับในการทำเคยของเรานะครับดูกรรมวิธีสิครับกว่าจะได้มา
ยิงทุน
ปีวันหนึ่ง
ปีละครั้ง
กลางเดือนกี่วันได้
2-3 เดือน
2-3 เดือนนู้
เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เต็มเดือน9 3กำ4กำ5กำ6กำ
เริ่มจากฝั่งโน้นมาปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงปลายมันตรงปากมันนะฮะคือเหมือนการต้อนมันเห็นไหมครับมันจะกว้างอยู่สองด้านเนี้ยเป็นการต้อนมันเพื่อจะมาให้ออกตรงนี้ครับได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้แกเดินไปเอาซี่หลิงแล้วนะครับแล้วแกก็ไปแบกอุปกรณ์มาแล้วนะฮะ มันมาเร็ว
มาเร็วเลยมั้ย
มาเร็วตั้งแต่เมน โอ้ยกุ้ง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 อันนั้นกุ้งตัวโตมันก็ดีดวิ่งวิ่งวิ่งกันนะคือกุ้งตัวโตนะฮะ เป็นพวกกุ้งขาวทั่วไปนะครับที่อยู่บริเวณผิวน้ำมันจะกระโดดอยู่อย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ก็รอนะครับว่าตอนนี้บางจะบอกว่าตอนนี้กุ้งมันเข้ามาแล้วแหละแต่คือเราจะมองไม่เห็นมันเพราะว่าหนึ่งมันมืดด้วยสองน้ำมันขุ่นด้วยนะฮะ เนี่ยกุ้งกุ้งกระโดดอยู่กุ้งกุ้งกระโดดอยู่
แต่ไม่จัดนั่นน่ะ
ไหน อ๋อนั่นมันมาแล้ว
เดี๋ยวไม่จัด
มันมาแล้วนะฮะแต่คือเห็นไม่ชัด แต่คือเห็นแล้วว่ามันเข้ามาเนาะ เนี่ยเริ่มติดแล้วฮะเริ่มติดแล้ว คือ มันมืดนะฮะมันมองไม่เห็นแต่ก็เริ่มมาแล้วฮะ เริ่มมาแล้วผมไม่รู้ว่าจากกล้องอ่ะมันจะเห็นได้ชัดไหม นี่อันนี้นี่ก็กุ้งนี่ก็กุ้งนี่ก็กุ้ง ไอ้นั่นไม่ใช่กุ้งที่เราต้องการนะฮะ <laughs> อันนี้ต้องผูกไม้ไผ่ไว้ให้มันลอยนะฮะ
ไหนดูเลย
ไหน ลองส่อง ซองคนเบื่อมันเห็นชัดอ๋อนั่นนะ
มือนั่นนะนั่นกุ้งไป
นั่นนะกุ้งพี่
เดี๋ยวเละไหมตัวมันเล็ก
แลไม่เห็นนั่นนะ เริ่มมาแล้ว อุ้ยตัวไม่แหลกกันตัวเยอะอยู่นี่ เห็นไหมครับนะเริ่มมาแล้วแน่ๆเห็นไหมฮะ
โอ้ย
เนี่ยนะฮะเริ่มมาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยที่ใบไม้เห็นไหมฮะขาวๆแล้วใช่เลย
เนี่ยเก่า ไม่ได้เลย
เวลามันมานี่มันมาที่เป็นฝูงเลยเออวะมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะมันไม่ได้อยู่เป็นฝูงมากๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเป็นกุ้งอะไรเป็น
ทำไงให้เห็นได้ชัด นอกจากกุ้งตัวเล็กก็ยังมีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะฮะ นั่นเลยกุ้งนั่นเลยกุ้ง อันนี้ก่อยวังหญ้าเหมือนกันเลยเนาะ
คอยวังหญ้า
เนี่ยขาวนะเจียวโดดอยู่เต็มใช่ อันนั้นมาเรื่อยๆ
ปอกำกันมา
โอ้ยโอ้ย ดัดกับมัวจะเราโอ้ยกุ้ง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 
นี่เลย
นกข้างบนนู้นเขาโหลกุ้ง
นี่บัวมาลูกเอง ตกเป็นปลางว่างานเอง เหล็กกุ้ง
โอ้เลยโดดอยู่เต็มเลย และตอนนี้นะครับฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ฉะนั้น <laughs> เราก็รออย่างเดียวครับ นี่ท่านานมากนี่ท่ามันเต็มก่อนให้มันแหล่ว่าหมากก่อนนัวต่อเทออก
นำขึ้น
นำขึ้นเททีเดียว
นำมือนำขึ้น <laughs> ถ้าได้หมากะตีโคนเลย แต่ลบก็นำขึ้นแก่ขึ้น มันหยุด
เนี่ยนอกจากเราจะมาหากุ้งก็จะมี คนอื่นนะครับที่เขามา โหลกุ้งนะครับ กำลังโหลกุ้งนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็รอครับ รอเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเริ่มเข้ามาเยอะหรือยัง นี่ก็ผ่านไปประมาณ10 นาทีกว่าๆแล้วนะฮะสำหรับการ รออุ้ย นี่ครับ เข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะแต่คือ เข้ามาอย่างเห็นได้ชัด เอามือก็ได้เดี๋ยวโดนน้ำเค็ม โทรศัพท์เราต้องสู้สิ อุ้ยนะครับเห็นไหมเห็นไหม ข้างล่างนั่นนะฮะ เต็มเลยครับ นี่ครับนี่คือเต็มเลยนะฮะ แต่มันก็มีพวกใบไม้พวกอะไรด้วยนะฮะเนี่ย สังเกตดูนี่เห็นไหมครับ นี่คือกุ้งเคยนะฮะ นี่คือกุ้งเคยนะฮะ แต่ก็ยังรอนะครับนี่ถือว่ายังน้อยอยู่ยังได้ไม่ถึงกิโลเลยนะฮะเนี่ย เราก็รอกันต่อไปนะฮะไปไหนกุ้งตัวนี้แหละ วิธีการจับกุ้งด้วยมือเปล่านะครับมันจะได้ไม่ได้ ได้นะครับแล้วผมจะบอกว่า ไอ้ยานี่ครับนี่คือกุ้งที่เขามาโหละนะครับอันนี้ไม่ใช่กุ้งที่เขาทำเคยนะ อันนี้เป็นกุ้งที่เขามาหากันนะฮะที่นั่นนะครับที่เขามาหากันเป็นกุ้งประมาณนี้นะฮะ ที่จริงถ้า ไม่มืดมากนะครับมันจะเห็นเนี่ยครับมันก็ไหลเข้าอยู่ ได้ยินว่าอะไรขึ้นเหรอ นี่นะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นตาแดงๆอยู่นะครับ กุ้งที่มันลอยมาตรงเนี้ยเป็นตาแดงๆอยู่แต่ว่าเข้ามาติดนะเห็นไหมครับเนี่ย นั่น คือมันนั่นนะแบบนี้เห็นชัดกว่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็ เนี่ยครับคนนี้เขาก็ต้องนั่งรออยู่อย่างนี้ครับ รอเฝ้าอยู่ ไม่ใช่ว่ามาปักตั้งไว้เฉยๆนะฮะ รอเฝ้าเลือกขยะออกนะครับ แล้วก็ต้องเอามือด้านหนึ่งจับข้างล่างไม่ให้มันถึงพื้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนเทือก แล้วก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ไหลลงไปจุกอยู่มันยังไม่เยอะนะครับ มันได้เล็กน้อย ก็แต่ว่าเกือบชั่วโมงแล้วเหมือนกันเนี่ยรอนะครับ เราก็รอจนกว่าน้ำขึ้นนะครับ พอน้ำขึ้นเราก็น้ำมันจะเปลี่ยนทางพอเปลี่ยนทางกุ้งมันก็จะไม่ว่ายกลับมาทางนี้แล้ว มันก็จะว่ายขึ้นบนไปส่วนของฝั่งโน้นนะฮะซึ่ง ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง อันนี้ก็รอกันต่อครับ และนี่ในขณะที่เราโซ่กุ้งนะครับ เราก็เจออีกทีมหนึ่ง อันนี้เข้ามา ทำไรนะปี
มาเอาจริงๆมาตกปลาที่แต่ว่าอย่าเอากับเมียกันเอาลูกกุ้งไง
เนี่ยครับอุ้ยเนี่ยครับอุปกรณ์คือซี่หลิงนะครับ ไอ้เล็กเดียวซี่หลิงโซ่กุ้งไอ้นี้ซี่หลิง โหลกุ้งนะครับ ส่วนนี้คือที่พี่แกได้นะครับ ดูนูตัวใหญ่ๆเพ่นู
นู่น
อ๋อนี่มาแลกรรมวิธีในการ
ปลากินนะ
อ่ะปลา
เอาจับเอาเองเลย
เฮ้ยนี่อ่ะ
คนแล้ว
มาอุ้ยอุ้ย อุ้ย งู งู มีงูกัน เออ
แกก็ลูกเก่งเลยเมื่อกี้คลาด
งูนั่นเลยนั่น เจองูด้วยครับนี่กุ้งนะครับไอ้นั้นงูก็ปล่อยงูไป เรามาสนใจกุ้งดีกว่าอยากรู้ไหมครับว่ากุ้งสดๆโอ้ยจากทะเลเนี่ยรสชาติเป็นไงเดี๋ยวผมกินให้ดูนะฮะ ไม่ย่างครับกินซัดเลย และนี่นะครับ อุ้ยกุ้งสดๆที่ได้มาตะกี้นะครับ คือผมไม่ได้หาเองหรอกผมไปเก็บจากป้าแกมา <laughs> ขอมานะครับสดนะครับตัวนี้สด เดี๋ยว จะใส่หัวมันไปก่อนเดี๋ยวมันจะทิ่มเหงือกจะทิ่มเหงือก
จะทิ่มเหงือก
เอาท้ายมันเข้าไปดีกว่า ของสดวันก่อนเรากินที่เห็นประจำคือเรากินหมึกสดนะวันนี้เรากินกุ้งสดจากทะเลให้ดู รอดูนะครับนี่ครับ กินได้ทั้งตัวเลยครับ หวานมาก กุ้งสดที่ เคี้ยวๆแล้วมีทรายด้วย <laughs> นี่ครับผ่านไปประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันก็เริ่มขึ้นแล้ววันนี้เราต้องกลับกันก่อนแล้วแต่ว่าเนี่ยครับ เนี่ยที่ได้ตอนนี้ก็
ไม่ได้สักที
ได้สัก2 โลได้มั่งฉัน เดี๋ยวกระบวนการต่อไปนะครับก็เอาเคยเนี่ยเอาตัวกุ้งเคยนะครับไปเลือกเอาพวก เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะเลือกเอาลูกปลาออกนะครับเหลือแต่กุ้งเคยอย่างเดียวแล้วก็เอาขยะเอาอะไรออกเอาขยะออก มันจะได้เป็นกุ้งเคยไม่มีการผสมของลูกปลาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราหยิบมาดูนะครับคือมันได้ไม่เยอะหรอกแต่เราหยิบมาให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เนาะอย่าให้ติดเนี่ย ที่เห็นนะครับคือ กุ้งเคยนะครับสดๆนะครับกุ้งเคยสดๆที่เรามาโซ่กุ้งกันวันนี้นะครับเพื่อจะ เอาไปทำกะปิ แล้วจะบอกว่ากุ้งตัวเล็กๆแบบเนี้ยรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองกินสดให้ดูนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ล้างมาแล้วนะครับเล็กกระเดียวใจเนี่ยครับดูก่อนนี่คือกุ้งเคยสดๆนะครับถามว่าอร่อยกินได้ไหมเดี๋ยวผมกินให้ดูนะฮะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน หายากนะครับคนที่ได้กินกุ้งเคยสดๆมันไม่เหมือนกับ ไอ้กุ้งเคยสดนะครับมันหายากกว่าไอ้กุ้งตัวใหญ่ๆแล้วสดๆนะครับเดี๋ยวเรามากินกันดูว่ามันจะหวานแค่ไหนนะฮะ ทั้งหวานจากเนื้อกุ้งแล้วก็ เค็มจากน้ำทะเลนะ <laughs> แต่คือมันอร่อยนะฮะ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยกว่าอีกก็คือเอากลับไปถึงก็เอาไปคั่วเลยครับ เอาไปคั่วเปล่าๆไม่ต้องใส่อะไรเลยรับรองอร่อยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่า สาวสองนายที่หน้าดำสาวสองนายที่หน้าดำ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนนะครับเราเดี๋ยวบังแกก็จะเก็บของกลับนะครับประมาณก็เกือบ2 ชั่วโมงที่เรามานั่งแช่น้ำกันอยู่วันนี้นะครับเป็นผลว่าเราได้น้อยนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านในการมาหา เพื่อที่จะ ใช้ในการ เป็นอาหารนะฮะไม่ได้มาเน้นในเชิงธุรกิจที่จะได้ทิ้งเป็นตันเหมือนที่อื่นแต่อันนี้เราได้วันหนึ่งโล2 โลก็อยู่ได้นะครับก็เอาไปแปรรูปไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นเคยหรือจะเอาไป ทำเป็นฉลูหรือจะเอาไปกินกันแบบว่าเอาไปคั่วกินทำอาหารในแต่ละมื้อแค่นั้นเอง สำหรับวันนี้นะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้เต็ดดิง
ได้มาก2 โล
เอ้อันมาดิ
<laughs>
ยกมาเลย
มาเต็มก็แล้ว
ไม่ได้รักลูก
นั่นนะได้มาแก่นั่นแล้วมาหนังกันอยู่ครึ่งคืน
ไม่ ป่ากันละป่ามันนกเนาะ